ผมพนมYimsri Brand Ambassador OM System Thailand วันนี้ผมอยู่ที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะครับ สถานที่ถ่ายนกใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมอยู่กับกล้อง OM1 Mark II แล้วก็เลนส์150 400 ไม่ว่านกจะอยู่ใกล้หรือไกลนะครับ OM System มีเลนส์ให้เราเลือกใช้ตั้งแต่ระยะ 40 150 f 2.8 100 400 f 5ถึง6.3 ซึ่งมีทั้ง Mark 1 แล้วก็ Mark II นะครับ แล้วก็เลนส์300 f4 ซึ่งเป็นเลนส์ fix นะครับ แล้วก็เลนส์ตัวที่ผมใช้อยู่ตัวนี้คือเลนส์150 400 f 4.5 ตลอดช่วง ซึ่งเลนส์ตัวนี้มีคุณสมบัติหลายอย่างครบถ้วนอยู่ในตัวมัน มี TC Converter built-in อยู่ตรงนี้นะครับ คือในปกติแล้วเลนส์ตัวนี้ระยะของมันที่ full frame เนี่ยคือ 300 800 full frame เมื่อไหร่ที่เราสับ TC Converter ขึ้นมา 1.25 เราจะได้เลนส์ในระยะที่ 1,000 มิลลิเมตร full frame แล้วเราสามารถใช้มือนะครับ handheld ในการถ่ายได้โดยที่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าการสั่น 5 แกนของตัวกล้องเนี่ยสามารถช่วยให้เราได้ภาพนะครับที่ปราศจากการสั่นไหว และก็ได้ภาพตามที่เราต้องการ รีบๆมาเป็นชาว OM ด้วยกันนะครับ ติดตามข่าวสารได้ทางเพจ OM System Thailand ผมรออยู่นะครับ